คือมันไม่มีลูกเลยจริงๆนะครับเพื่อนๆ โอ้โห ยอดนี่สวยมากนะครับ สงสัยต้องเก็บยอดไปขายแล้วบ้างนี่เราเก็บยอดอย่างนี้ใช่ไหมครับนี่เก็บยอดไปขายนะครับไปผัดนะครับนี่เจอลูกแล้วครับนี่ โอ้โห ผมน้าบอลก็ไม่รู้ว่าเขาทำเมล็ดออกมาขายได้ยังไงนะครับ ก็คือมันไม่มีลูกเลยไม่รู้ว่าผ่านการทดสอบมาได้ยังไงนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับน้าบอลพาปลูกอีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็ยังอยู่กับเรื่องราวของแตงร้านนะครับ วันนี้นะครับน้าบอลจะพามาดูความแตกต่างนะครับของแตงร้านนะครับ3สายพันธุ์นะครับ มีไอเขียวนะครับแล้วก็เมฆขลาแล้วก็ พรีเมียมนะครับความแตกต่างนะครับเยอะมากเหลือเกินนะครับ มีอยู่1สายพันธุ์นะครับที่น้าบอลไม่แนะนำนะครับ สำหรับแตงร้านทั้ง3สายพันธุ์นี้นะครับ จะมีอยู่1พันธุ์นะครับที่ไม่ค่อยมีผลผลิตนะครับ แต่ว่าน้าบอลจะไม่ได้บอกตอนนี้นะครับเดี๋ยวน้าบอลจะพาดูก่อนแล้วก็ให้เพื่อนๆลองทายดูนะครับว่า พันธุ์ไหนที่ ไม่ค่อยมีผลผลิตนะครับไปดูพร้อมๆกันดีกว่าครับ นี่นะครับที่เห็นอยู่นี้นะครับ แถวที่1ตรงนี้นะครับ1แล้วก็2 3ตรงนี้นะครับ เป็นพันธุ์พรีเมียมนะครับ4 5 6นะครับ เป็นอ้ายเขียวนะครับแล้วก็7 8 9เป็นพันธุ์เมฆขลานะครับ เดี๋ยวทีนี้น้าบอลจะพามาดูความแตกต่างนะครับของ แตงร้าน3พันธุ์นี้นะครับก็คือจะมีความแตกต่างที่เห็นได้ชัดมากนะครับ เดี๋ยว1นะครับนี่แถวที่1นะครับแถวที่1แถวที่2แถวที่3นะครับ แถวที่3ก็ยังเป็น เป็นพันธุ์พรีเมียมนะครับเดี๋ยวน้าบอลจะพาเพื่อนๆมาดูนะครับเป็นพรีเมียมนะครับ ดูมาจากยอดเลยนะครับ จะเห็นว่านี่ก็เป็นลูกนะครับนี่ก็เป็นลูกนะครับนี่ มาเลยนะครับนี่1ลูกนะครับ2ลูก3ลูกนะครับ3ลูกนะครับไต่ลงมานะครับเขาจะมีลูกมาหมดเลยนะครับนี่เห็นไหมครับ ไต่ลงมาเรื่อยๆนะครับ นี่เพื่อนๆดูนะครับเขาจะมีลูกเต็มไปหมดเลยครับทุกกิ่งทุกข้อเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับ อายุเขาก็ได้37วันนะครับวันนี้น้าบอลก็จะเริ่มเก็บเป็นวันแรกนะครับ แต่ว่าจะได้เก็บเฉพาะฝั่งที่เป็นพันธุ์พรีเมียมนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับว่าเขาจะมีลูก ออกมาเยอะมากนะครับ เดี๋ยวน้าบอลจะพาดูเข้าไปอีกนะครับ นี่เห็นไหมครับเรามีลูก เล็กๆอยู่นะครับวันนี้ก็จะได้เริ่มเก็บวันแรกนะครับก็คงจะไม่ เยอะเท่าไหร่ นี่นะครับ ก็คือเขาจะมีลูกทุกกิ่งทุกข้อเลยนะครับ แต่ว่า มาดูฝั่งทางนี้นะครับฝั่งที่เป็น พันธุ์ไอ้เขียวนะครับ พันธุ์ไอ้เขียวนี่ พันธุ์ไอ้เขียวนี่น้าบอลไม่ประทับใจเลยนะครับเพราะว่ามันไม่มีลูกเลยนะครับนี่ นะครับนี่เห็นหนึ่งลูกนะครับเดี๋ยว จะหานะครับเดี๋ยวผมจะพาหานะครับ มันอยู่ไหนเนาะ นี่ถ้าเราเก็บดอกไปขายเหมือนกับดอกดาวเรืองได้นี่น้าบอลว่าน่าจะดีนะครับ เพราะว่ามันมีแต่ดอกครับ สงสัย ต้องเก็บยอดไปขายแล้วมั้งครับเนี่ย พันนี้นะครับ นี่เห็นอีกแล้วนะครับสองลูกนะครับ เจออีกแล้วครับสามลูกครับนี่ สามลูกแล้วครับ สี่ลูกครับนี่ มันก็พอมีนะครับแต่ว่า มันห่างนะครับ แล้วก็มันยังไม่มีลูกให้ได้เก็บเลยนะครับลูกยังเล็กๆอยู่เลยนะครับ ไม่ทันกินนะครับอย่างนี้ ก็น้าบอลก็ทดลองปลูกนะครับเพื่อ ให้เพื่อนๆที่ เป็นชาวสวนแตงนะครับดูความแตกต่างนะครับแล้วก็พิจารณาเลือกซื้อสายพันธุ์ แตงร้านมาปลูกนะครับ นี่นะครับเห็นอยู่5ลูกนะครับ กำลังหาลูกที่6นะครับ ลูกที่6อยู่ไหน เจอแล้วครับลูกที่6โอ้โหสุดยอดมากครับ เจอลูกที่7แล้วครับนี่ครับ ดูข้างล่างครับดูข้างล่าง ข้างล่างก็คือไม่มีเลยครับดู ไม่มีเลยครับนี่เราปลูก ไปเพื่ออะไรนี่น้ำบอลก็ยังไม่เข้าใจเลยครับนี่เขาทำมายังไงครับนี่37 วันแล้วครับ ยังไม่มีลูกเลยครับ เห็นอยู่7ลูก เหมือนกับ มันเหมือนกับแตงเหมือนกับแตงชุดนี้เหมือนกับเขาไม่ได้ผสมพันธุ์มานะครับไม่ได้ผสมเกสรมานะครับ เจออีกครับนี่8ครับนี่8 9ครับ โอ้ ช่างน่าพอใจเหลือเกินนะครับ9ลูกนะครับ ดูข้างล่างครับ ข้างล่างไม่มีลูกเลยครับ ไม่มีลูกเลยจริงๆนะครับ นี่ก็คือพันธุ์ไอ้เขียวนะครับ ไม่มีลูกเลยครับ มาดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้เราจะเห็นลูกนะครับ ก็จะมีลูกอยู่อย่างนี้นะครับ เต็มไปหมดนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับเขาก็จะมีลูกอย่างนี้ตลอดนะครับ เนี่ยก็จะเห็นว่า อันนี้เป็นแตงปกตินะครับ แตงปกติก็จะมีลูกออกอย่างนี้ไปตลอดนะครับ นี่นะครับ แตงที่เป็นปกติเขาก็จะมีลูกอย่างนี้ไปตลอดนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับ อีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ อีกสายพันธุ์นะครับนี่ ฝั่งนี้เป็นของ ไอ้เขียวนะครับ ซึ่งเราไม่สามารถจะหา ลูกได้เลยนะครับ ดูสิครับไม่มีเลย นี่ครับ พรีเมียมเขาก็จะ มีลูกดกอย่างนี้ครับ นี่ครับแตงปกติมันก็ต้องเป็นอย่างนี้นะครับ ลูกเขาก็จะไต่ขึ้นไปนะครับ นี่ก็คือเป็นแตงที่ปกติที่ปลูกกันนะครับแตงที่เกิดจากการผสมเกสรนะครับ หรือที่เรียกว่า F1 นะครับ ส่วนไอ้เขียวนั่นก็ F1 นะครับแต่ว่าไม่รู้ว่า1มาจากไหนนะครับไม่รู้ได้ F1 มายังไงนะครับ เป็นไงบ้างครับหลังจากที่ได้ดูคลิปน้าบอลแล้วเพื่อนๆหลายๆคนคงจะตัดสินใจที่จะเลือกซื้อเมล็ดพันธุ์แตงร้านมาปลูกได้แล้วนะครับ ซึ่ง พันธุ์ เมฆขลานะครับก็จะมีผลผลิตน้อยกว่า พรีเมียมหน่อยหนึ่งนะครับแต่ว่าน้าบอลไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับก็คล้ายๆกันกับพรีเมียมนะครับ เป็นไงบ้างครับความแตกต่างระหว่างแตงร้าน3สายพันธุ์นะครับน้าบอลหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์บ้างนะครับไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้น้าบอลด้วยนะครับ แล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากให้น้าบอลทดลองปลูกแตงร้านนะครับ พันธุ์อะไรนะครับก็คอมเมนต์มาบอกน้าบอลด้วยนะครับ ถ้าน้าบอลทำได้น้าบอลก็จะมาปลูกให้ดูนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้น้าบอลก็ต้องขอจบคลิปไว้แค่นี้นะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องน้าบอลด้วยนะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับแล้วก็ร่ำรวยเงินทองนะครับ แล้วก็เป็นที่รักของทุกคนนะครับ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้สมปรารถนาทุกประการนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ